สวัสดีพี่น้อง ยอดบุญในมื้อนี้เพิ่นก็สรุปแล้วเนาะ น่าสิเป็นเงินกีบสิบเจ็ดล้านแปดแสน กว่าเลยพี่น้อง แปดแสนสิบ พันกีบกับ เงินบาทประมาณสี่หมื่นพี่น้อง อันนั้นคือยอดสรุป กองผ้าป่าในมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็มีโรงทานหลายพี่น้อง ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีทาง หลายบริษัทห้างห้างบ่ว่าจะเป็นโรงสีข้าว ใหญ่พี่น้องเจนุ้ยเพิ่นก็มา อาแจกข้าวจี้แล้วก็โรง ทาน ทางเฮือนผักสมสวัยพี่น้องเพิ่นก็มาแล้วก็ทางร้านขายเครื่องเฟอร์นิเจอร์เสี่ยไก่พี่น้อง ก็มี หลากหลายพี่น้องผู้ที่มา มาตั้งโรงทานในมื้อนี้ก็หลายพี่น้อง เอาบัดนี้เราสิไปเบิ่งร้านค้าร้านขายพี่น้องในงานบุญ มีร้านค้าร้านขายพี่น้องแล้วก็สไลเดอร์ มีร้านขายเครื่อง ร้านเล่นพี่น้อง มีการเล่นแบบสนุกสนาน สัตว์ลูกบุงพี่น้อง ก็สิเป็นสามลูกห้าพันพี่น้อง สามลูกห้าพัน ก็สิได้ประมาณนี้ชุดหนึ่ง ถ้าถึกสามลูกพี่น้องก็ได้ส่ำนี้ แตกไว้หนึ่ง แตกสอง แตกสอง แตกสาม อาจสิเบิดไปสิบพันแล้วขนาดนี้ก็ประมาณ สี่สิบบาทพี่น้อง สี่สิบบาท ครั้งละ สิบ สิบห้าบาท เมื่อก่อนนะก็น่าสิเป็น ยี่สิบบาทพี่น้อง คุมื้อนี้เงินบาทนี่ร้อยร้อยหนึ่งต่อสามสิบสามสิบเก้าพี่น้อง สามสิบเก้าพันกีบต่อร้อยบาท เอาตามนั้นเลยพี่น้องแสงดาวก็ขึ้นมาฮอดพี่เลยเฮือนป่า เจ้าของบ้าน อันแสงดาวก็ตามนั้นเลยพี่น้องยอดเงินผ้าป่าในมื้อนี้ก็ตามที่แสงดาวได้เว้าไปหั่นแหละพี่น้อง เอาฮอดนี้แสงดาวก็สรุปเบิดแล้วพี่น้อง ก็สิได้จบคลิปแล้วพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องแสงดาว Channel เด้อพี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจแน่ แสงดาวก็ บุกบืนไปพี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจให้แสงดาวได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง เพราะว่า แสงดาวก็บุกบืนไปย้อนพี่น้องหั้นแหละ เป็นกำลังใจ ก็ขอขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามให้ เอามาฮอดนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี